กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโคตร MOD อี พี ที่เจ็ดนะฮะโอ้โหจำ อี พี ได้คล่องแคล่วเลย ก็ อี พี ที่แล้วเราก็ได้ทดสอบโล่ของเราไปนะครับผม เออเนาะก็โล่มีประสิทธิภาพแหละแต่ว่าผมใช้ไม่เป็นเองเออตายไปเลย อี พี ที่แล้ว ก็ ซื้อบลูทูธมาใหม่นะใส่หูฟังบลูทูธผมก็ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินยังไงนะครับผมตอนนี้ผมได้ยินเสียงเกมเบามากเลย มันเบา ขอปรับหน่อยนะครับผม ถ้าคนได้ยินยังไงก็บอกด้วยนะครับเราก็ เดินทางกันครับผม ไม่ถือโล่ดีกว่ามันเดินช้าเอาไว้ตอนต่อสู้ดีกว่า จึ๊บจึ๊บโอ้โหช้ามาก เวลเหลือแปดเลยฟาร์มมาทั้งชีวิตเวลกูเหลือแปด ทำก็นาเข้านะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า โอ้ ไป จึ๊บโอ้ยเฮ้ยรูอะไร โอ้ยแหลกแหลกแหลก รูอะไรเอ่ยรูอะไรเอ่ยรูอะไรเอ่ย ผมเบื่อแล้วหรือเบื่อแล้วนี้แหละ ถ้ามีอะไรดีมั่ง อ๋อตามเชื่อมต่อกันนั้นเลย โอ้แหลก แหลกมาก ชึบ ถ้าเราขุดตรงนี้มันก็จะ โอเคช่างมันนะครับผม ทิ้งทิ้ง การเดินทางหลักๆของเรากำลังจะเริ่มขึ้น เดี๋ยวก่อน ปรับให้ เห็น แบบนี้เลย อ่าแล้วไงต่อดีก็เล่นต่อเลยสิครับ ถ้ามันถึงใกล้ๆหน่อยจะได้ลดอาการแหลกของเรามั่งนะ เออจะได้ลื่นมั่ง บ้าบอเล่นแหลกทุกคนปวดหัวตายดิ เล่นเล่นไปอยู่เกมค้างก็ชิบหายอ่ะ เฮ้ยนางเงือก เฮ้ยนางเงือกเฮ้ย เฮ้ยจี้สุด เฮ้ยนางเงือก เฮ้ยกูโดนดึง ธนูธนูกูมี นี่ นี่ตาย เฮ้ยผมโดนผมโดนนางเงือกว่ะ เชี่ยแล้ว เอาไงดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารหมด เฮ้ยไปไหนไม่ได้เลย เอาคนนี้ก่อนครับ มันมันไปไหนไม่ได้เลยครับ ชึบ ชึบ โอ้ยกระโดดไม่ได้ ไปสู้เลยแล้วกัน ชึบ ชึบ กูจะถ่ายปก เชี่ย ต้องยิงต้องยิงต้องยิง ต้องยิงนางเงือก เฮ้ยเชี่ย นี่ไงธนูระเบิด ธนู ระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอยู่ไหน นางเงือกว่ายน้ำช้าจังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะตาย กูจะแตกโอ้โหเกือบตาย มัน drop อะไร มัน drop อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนขอขึ้นไปก่อน โลหนัก <laughs> โลมันหนักโลมันหนักโลมันหนัก มัน drop ดีครับเป็นเกล็ดแล้วก็อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ มีอะไรไหมในเกาะมันอะ ไม่มีหาอะไรเลยล่ะ เดี๋ยวขอหาแป๊บนึงว่าเกล็ดมันนำไปทำอะไรได้ครับผม S H I N Y I N Y เนี่ยเกล็ด อ๋อก็ไปทำชุดเกราะได้นะครับผม มันต้องใช้อ๋อผสมกันกับเกล็ดของไอ้พญานาคนั่นนะอ๋อ และ ช่างมันละกันนะครับผมยังไม่มีแผนว่าจะทำชุดเกราะพวกมันนะยังไม่ตามล่า ดีกว่า ทางนี้ก็จะเป็นทะเลแล้วอะ ยังไม่อยากออกทะเลตอนนี้คือของมันยังไม่ดี ชุดเกราะมันยังไม่ดีเว้ย เนี่ยชุดเกราะโอ้พังแล้วจะพังเลยครั้งเดียว หมวกตอนนี้แย่มากไม่มีหมวกเลยโอ้ยแหลก โอเค ขอเดินสำรวจวนรอบ ชายฝั่งก่อนนะครับผมเผื่อว่ามีอะไรให้เราทำนะ ถือว่าเป็นการเปิดแมปไปในตัวด้วยเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ย เราก็โอ้เปิดแมปใหญ่อยู่นะเราอะ เฮ้ยเปิดแมปกว้างอยู่นะ เออเราเปิดแมปกว้างอยู่นะ อันนี้อะไรเอ่ยเป็นไม้นะไม้โง่ๆเราไม่ต้องการเฮ้ยชึบ โอ้โหยิงแรงเกิน นี่ใช้ธนูนี้ก็ได้ใกล้หมดพอดี หมวกพังเลยหมวกกูพังเลย นี่เอาตัวนี้ก่อน ดีธนูยิงแรงดีนักนี่ต่อไปก็มึงเลย นี่นี่ เฮ้ยถือพลั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรตีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะกูก็ไม่ได้ขนาดนั้นเกาะกูไม่ได้ดี แค่อาวุธกูแรงเฉยๆแหละกูถึงสู้ได้ จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ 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 กินอาหารก่อนโหเปลืองเลยอาหารโคตรเปลืองอะตอนเนี้ย เก็บไม่ได้โอเคครับเดินล้อๆใช้ฝั่งไม่มั่งนะ มึงอีกแล้วเหรอ ยิงสวนไปหนึ่งนัดตีตี ตอนนั้นมี creeper อยู่ อ่ะ creeper อยู่ไหนละ อ่ะหาย ไป ชึบ แบมแบม แบมเอ้ยไม่ตายสักทีวะแบม ไปทางนี้กันดีกว่าครับ เอ้ยแสงออร่าสีสีอะไรสีเหลืองกับแดงนะครับผม ว้าวสวยงามมากเลย และทำให้เครื่องกูแหลกด้วย มันแล้วแต่อารมณ์ของธนูเนาะนัดไหนมันจะแรงก็แรงมากนัดไหนมันจะเบาก็เบายิงสี่นัดยังไม่ตายเลย creeper แต่นี้ skeleton สองนัดตายแล้ว ใช่ไหมซอมบี้ซอมบี้ใช่ไหม เฮ้ยปราสาทเมดูซ่าอีกแล้ววะผมอยากฆ่าเมดูซ่ามากเลย ใน ซีรีส์เก่าที่ผมทำแบบหายเราฆ่าเมดูซ่าไปแล้วได้ไหมแต่ว่าตอนนี้ผมอยากฆ่าเมดูซ่ามาก ผมต้องหานั้นวะ อืม อะไรอะที่ปิดตาใช่ไหมที่ปิดตาครับไงวะ ได้ยินได้ยินเสียงซอมบี้เอ้ยแมงมุมข้างๆนี่นี่ ที่ปิดตาทำไงเอ่ย เดี๋ยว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  โอ้ยพวกมึงก็เยอะจังเล่า เออเออ เดี๋ยวแป๊บนึง เออ เราตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ก่อน เออ ได้ไม้มา ปึ๊บ ที่ปิดตาทำไงเอ่ยที่ปิดตา เดี๋ยวหาแป๊บนะฮะที่ปิดตาที่ปิดตาที่ปิดตาฆ่าเมดูซ่า อามอยู่แถวๆนี้ต้องอยู่ในโหมดแบบเป็นพวกอา mod ม็อบอะไรพวกนั้นปะ mod ก็เยอะที่เกินจำไม่หมด นี่นี่นี่พี่จะใช้เชือกกับหนังสัตว์นะผมเชือกเรามีแล้ว ต้องการแค่หนังสัตว์ว่ะ โอ้โห เหมือนรู้ว่า โอ้ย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 เจ็บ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 เว้ย เอ้ยเอ้ยเชียเครื่องแหลก มันแยกอยู่ตรงนั้นใช่ไหมฆ่าแม่งเลยโอ้ยเลย ตี ระเบิด ติดน้ำติดน้ำมึงมาไม่ได้มึงติดน้ำติดน้ำ ยิง ยิงยิงอ่าฮะมาไม่ได้ติดติดน้ำไม่โง่นั่นน่ะมันมีแกะใช่ไหมมันอาจจะมีหนังไงจะได้ไม่ต้องกลับบ้าน สบายสบายครับผมถ้าธนูไม่หมดก่อนนะ เมื่อไหร่มึงจะตายเนี่ย ใช้ธนูนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว เมื่อกี้เห็นเลือดมันแวบๆอยู่ว่ามันใกล้ตาย ยิงไปยิงไปยิงไปอืมเข้าหัวดิเข้าหัว เข้าหัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ยิง ถึกไปไหนเนี่ย โอเคตายเรียบร้อย เดี๋ยวว่ามันมีนี่ไงมัน drop มัน drop หนังแล้ว แต่ว่ามันนี้มีเฮ้ยมีขวดเวล และมีทอง มีทองอยู่มีทองอยู่ ในนี้มีโอ้ยหนังสือคัมภีร์เดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงกูใครยิงกู skeleton ว่ะ มีปัญหาหรอมีปัญหาหรอมีปัญหาหรอ มีคัมภีร์ของหนังสือมังกรอยู่ครับ เฮ้ยไม่ใช่คัมภีร์ติดกระดาษกระดาษของหนังสือมังกรโอ้ย creeper ระเบิดใส่เหรอ ถ้าผมไม่รู้วะ ได้ยินแค่เสียงตอนระเบิดแค่นั้นนะขนาดใส่หูฟังบลูทูธนะเนี่ย โอ้ย แย่แย่แย่ เสียงเกมเบามากเลยนะผมได้ยินเสียงเกมมันเบาขนาดนี้วะ ไม่มีของเลยเหรอของดีๆไม่ขุดทองเลยดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยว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  เยอะจังแล้ว เยอะจังเลยธนูระเบิดไปหน่อยระเบิดหน่อยเออ ระเบิดรอบข้างระเบิดหน่อย ระเบิดหน่อย ระเบิดดิ จุ๊บ นี่ไง แมงมุมแมงมุม แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา โอเคครับเราจะไปคราฟของเรากันนะ โอ้โหมึงนี่หมวกพร้อมเลยนะ เฮ้อไปเอาหมวกมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย ซีรีส์เก่าเรามีปืนนะฮะแต่ว่าซีรีส์นี้เราไม่มีปืนนะเราต้องใช้เดี๋ยวกูโดนกูโดนตาบอดกับ ด้วยความเร็ว นี่โอ้โหของมันดูของมันดิ ยิงไม่เข้าเลย อันนี้ก่อนแล้วกัน นี่ตาย ตาย ตาย แมงมุม เฮ้ยธนูเหลือเก้าสิบนัด โอ้มันถึกมากมันถึกแบบถึกมากมันน่าจะตีแรงด้วยเนี่ย ตีไป ใช้ใช้ความเร็วของเราให้เป็นประโยชน์ครับผม ความเร็ว ความเร็วขวาเลยดีกว่าวะ ขวาเลยเฮ้ยดาบ ได้ดรอปดรอปดาบมาดาบอะไรเอ่ย เดี๋ยว อยากรู้ว่าดาบอะไรอ่ะ โอ้ดาบใกล้พังเลยด้วย ซอสอะไรก็ไม่รู้ครับผมเดี๋ยวทิ้งไปดีกว่า อ่าทิ้งแล้วก็ทิ้งทิ้ง ทิ้ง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  กระดูกอ่าเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เก็บไว้ อ่ากดเวลอ่าเนื้อทิ้งไปก่อน โอเคครับเราก็กลับไป เออทิ้งทิ้ง เก็บของใส่นี้ไป จึ๊บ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  ต้องเอานี้มา หนัง เออเราคราฟตรงนี้ได้เลยดีกว่า เริ่ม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  โอเคได้ที่ปิดตาของเรามาแล้วครับโล่พร้อม นี่ครับถ้าใส่แล้วมันจะมืดแบบนี้แหละแต่มันป้องกันเมดูซ่าได้ไง แต่เราไปใส่ตอนที่กำลังลงไปหาเขานะครับ นี่อะไรอ่ะ เหมือนเดิมเหรอ ยิงยิงยิงไม่ drop อะไรเลย โอเคครับเราจะทำการไปหาเมดูซ่ากันนะฮะ ไม่รู้ว่าเราจะชนะหรือเปล่าเป็นกำลังใจให้ให้ผมด้วยนะครับว่า ผมจะชนะหรือเปล่านะฮะ ถ้าผมตายครั้งนี้คือขอผมไม่มีเลยนะถ้าผมกลายเป็นหินน่ะ โอเคครับ เดี๋ยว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  เจอแขกไม่ได้รับเชิญ นี่ทำไมกูได้ยินเสียงฝนอะไร เดี๋ยวมึงวิ่งมาเลยเหรอ ถ้าผมได้ยินเสียงฝนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสภาพอากาศขอปรับลงหน่อย น่ะได้ยินเป็นเสียงฝนทุกคนได้ยินไหม เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย หลบหลบซิกแซกซอสซาดนี่นี่หลบมา โอ้โหเอ้ย ระเบิดไปดิ มีไอ้นี่อยู่หนึ่งตัว ทำไมมันแหลก แหลกเพราะอะไรทำไมมันแหลกแหลกจังเลย โอเคครับกินอาหารให้พร้อม แล้วก็ใส่ที่ปิดตา พร้อมแล้วก็เราจะมาเปิดไอ้พวกนี้นะครับว่าไม่รู้ว่าอันไหนนะเปิดไปก่อน มาลุ้นกันว่า เราจะสู้มันได้หรือเปล่านะครับผม ผมมีพี่ปิดตาแล้วว่ามันน่าแบบน่าจะสู้ได้แหละเปิดไหม เปิดแล้วเปิดแล้ว อ๋อน้ำมันมีน้ำตรงนี้ไง เดี๋ยวได้ยินเป็นเสียงฝน น้ำไม่หยุดไหลสักทีวะ เดี๋ยวมันไม่มีเหรอเมดูซ่า น้ำไม่หยุดไหลสักทีมันน่ารำคาญมากเลย อุดไปก่อน เมดูซ่าอยู่ไหน เฮ้ยเมดูซ่าอยู่ไหนวะ อ๋อคุณล่องน้ำแบบนี้ บุ๋ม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  เฮ้ยเมดูซ่าอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไง อยู่นี่ อยู่นี่ อย่า ครับพี่มีที่ปิดตานี่ไง ตายไปดีฆ่าเมดูซ่าได้ครับได้หัวมันมาแล้วกลับคืนไปก่อนกลับคืนไปก่อนโอ้ยรำคาญเสียงน้ำชีพหายตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดที่ปิดตา เฮ้ย น้ำมันเข้าอย่างทุกทางเลยอะ เสียงมันโคตรน่ารำคาญคืนแล้วคืนแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วเสียงน้ำน่ารำคาญมากนึกว่าเสียงฝน โอ้ยถอด เฮ้ยฉันได้หมวกมันมาวะ ใส่ก่อนแล้วกันโอ้โหได้บัฟความแข็งแกร่งมา โอ้ย น่ารำคาญมาก โอ้ยน่ารำคาญนะออกมากันออกมากัน โอ้ยเบาหูเลยอ่ะ เดี๋ยวว่าไปทางไหนต่อดี ผจญภัยทะเลอีกรอบเหรอ ไม่อยากผจญภัยทะเลกลัวเจอไอ้นั่นเหรอ แต่ตอนนี้เราได้หัวเมดูซ่ามาแล้วครับผมสุดยอดไปเลยเฮ้ย กูโดนดึงอีกแล้ว กูโดนดึง ไหนวะจากไหนจากไหนสัตว์ มึงมาดิโอ้ยแหลก มาดิ มาตีกูติดด้วยเนี่ยกูติดด้วยเนี่ยกูติดด้วยเนี่ย มาตีสัตว์ ดึงเอ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ นี่เอ้ยถ้าดูเป็นอะไรเดี๋ยวยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย เออตายไปดิมาดิมาเรียกเหรอ เรียกอยู่นั่นแหละเออ มาหาจ้ามาหาแล้วจ้า เออเหี้ย เออยิ่งใกล้ชายฝั่งยิ่งเจอแบบ อะไรวะนางเงือกเยอะจังเลย เฮ้ยไอ้เคว่ะอย่าฆ่าพี่เคยังเลยเฮ้ยสองตัวหนึ่งนัดไปสองนัดไป ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับพี่มีธนูนะหนูเฮ้ยแต่ธนูเราก็น้อยมากเลยนะเนี่ย ยิง แบบ กัดเลยเฮ้ยแรงเกินแรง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  เฮ้ยนึกว่าตายแล้ว โอ้ยมันแรงมากเมื่อกี้ผมนึกว่ามันตายแล้วนั่นน่ะ ก็ว่าแล้วทำไมมัน เฮ้ย ไปก่อน จึ๊บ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  วันนี้เป็นการเป็นงานมากเลยครับผม ได้ฆ่าเมดูซ่าได้ฆ่าไซคลอปด้วยดีจริงเบยดีจุงเบย มีหอคอยอีกแล้ว ป้าเดี๋ยวเราลองขึ้นไปก็ได้ครับผมลองขึ้นหอคอย ปึ๊บปึ๊บ อ่ะผิด โอเคขึ้นหอคอยกันครับ มันน่าจะนานมากเลยเดี๋ยวผมไปเร่งคลิปเอา โอเคครับถึงแล้ว กล่องอยู่ไหน เฮ้ยได้โอ้ประสิทธิภาพว้าวดีเลยมาได้มรกตมา ได้ที่เขียนแผนที่เศษทอง ทั้งเหล็กไข่มุกเอนเดอร์แล้วก็แค่นี้แหละ อ่ะขนนกมาหน่อยจะได้เอาไปทำธนู ว้าวโอ้ประสิทธิภาพเปิดเลยกลับบ้านกัน โอเคครับเรากลับบ้านแล้วโอ้อย่างรวดเร็วนะการเดินทางครั้งนี้คืออะไรเป็นอะไรที่คุ้มมากคุ้มแบบคุ้มมากเลย เดี๋ยวขอเก็บของก่อน กล่องแร่อยู่ไหนครับกล่องแร่เก็บไป อ่ะเก็บไข่มุกด้วยแล้วกันเก็บนี่เก็บเกล็ดด้วยเก็บนี่ด้วย นี่ด้วยเออ ดูอะไรมีค่ากูเก็บหมดแหละ ก็นี่ออกมา ได้อะไรอีกดีเก็บเก็บไว้แค่นี้ก่อน เอาเก็บ ไอเก็บไปเก็บเก็บไป อืม ขวดเลเวลโยนเลยดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ขึ้นมานิดเดียว ขึ้นมาจิเดียวอ่ะ เดี๋ยวอะไร วะ เก็บกล่องไหนดีอะ กล่องไหนยังไม่เต็มมั่งอ๋อกล่องนี้ เก็บไปเลยเก็บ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 และกล่องที่มีแต่สมุดก็เก็บนี้ไปนะครับผมยังไม่ใช้นะ ถึงอันนี้จะมีแค่ประสิทธิภาพสามก็เหอะ แต่มันมีโอ้รอผมได้ซ่อมแซมมาก่อนนะเดี๋ยวใช้อ่ะเพราะคลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรากันด้วยนะครับผมยุคไปอย่าลืมใส่แมสล้างมือนะฮะ ก็คลิปนี้ได้อะไรหลายอย่างเลยได้ไปสู้บอสเมดูซ่าไม่รู้ว่าใช่บอสหรือเปล่าแล้วก็ได้ฆ่ายักษ์ไซคลอปด้วยนะครับผมก็ขอแค่นี้แหละครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้ว